สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสอง และทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้จะพามาอัปเดตรถบรรทุก 4 ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับล็อตนี้ 5 รุ่น 5 คันครับ ประจำเดือน มกราคมปี 67 ครับ ปลายเดือนครับ รถจดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาทุกคันครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนทุกคัน หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 4 ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลา ล็อตนี้เริ่มต้นเพียง 135,000 บาทครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Dyna BU 61 90 แรงม้ารถห้างแท้ช่วงล่างแหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ ขายในราคา 135,000 บาทครับ คันนี้เป็น Toyota Dyna BU 61 90 แรงม้า ช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ จดป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ คันนี้แอร์เย็น ขายในราคา 145,000 บาท สำหรับคันนี้เป็น Isuzu NKR 100 แรงม้า ป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ ช่วงล่างแหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ สำหรับคันนี้ขาย 158,000 บาท เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็ม คันนี้เป็น Isuzu NKR 110 แรงม้าครับ ช่วงล่างแหนบหน้าหลังเพลาลอยกระทะผ่าครับ พวงมาลัย power แอร์เย็น เอกสารเล่มพร้อม ภาษีเต็ม สำหรับคันนี้ขาย 175,000 บาท 175,000 บาท รถพร้อมใช้ครับ สำหรับคันนี้เป็น Isuzu NKR 100 แรงม้าหัวการ์ตูนครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว3เมตร20 มีข้างเสริม พวงมาลัย power แอร์เย็น เอกสารเล่มพร้อมภาษีเต็ม คันนี้ขายในราคา 215,000 บาท 215,000 บาทครับ หากเพื่อนๆสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 นัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ และเพจ Facebook สุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสอง